เพิ่นว่าบอกลูกเจ้ามาหับข่อยไปเบิ่งแน่เพิ่นว่าฟาดบักไก่หนึงเนาะอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ
ค่ารถจักบาท
นาดอกค่ะ นาดอก
ไปใส่กับ
พี่ทั้งพี่เขาทายอยู่พี่
นี่ปะปะไปใช้กับอุ๋งอิงน้ำปะ
ไปไปใส่กับอุ๋งอิง
โอ้ยยายจันโชคดีที่สัตว์โอ้ยคือทอดสมหมายเด้ คือทอดสมหมายเด้มื้อนั้นมากับลูก
หมายเสียใจเลย อ่ะยายดอกมาเนี่ย
อุ้ยสมหมายอิสาเนี่ยนะ
โชคดีได้นี่
โชคดีจังหวัดสมหมาย เอฟ ซี อิสา
เมื่อละบ่มื้อนี้
แม่น
มาแต่เศร้าคนได้
มาวัดหาหลวง
โอ้ยให้ดุงให้เรื่องเลย
สังฆทานอยู่พุ่นข่อยก็บ่ได้ไป
แม่คือบอกคืออุบลเนาะคนอุบล
อุบลจ้ะ
อำเภอไหน
เดชอุดมอำเภออัน
เล
พิบูลมังสาหารก็มี
เดชก็มี
อำเภอเดชก็มี
ใช้คนใดอยู่พี่บูล
บุญทลิกก็มี
นี่โคกเจียม
บอกโอ้ยพี่น้องทุกโคเกียมก็มี
มื้อนั้นเห็นว่าสมหมายมากับลูกหลานเพิ่นนั่น
เดชอุดมก็มี
หน่อยๆไปแกกสมหมายนั่นนะ
บอก
เออเพิ่นนั่นตัวแท้เลยนั่น
นั่นแฟนครับแท้เพิ่นสิบอกยายเด้มื้อนี้อุ้งอิงมาหันมานี่เมื่อคืนนี่ก็ว่ามาอยู่ทหารผ่านบ่ แสดงอยู่ไสเมื่อคืน
กันทะลัก
กันทะลัก
นั่นล่ะเขาว่ามองทหารผ่านบ่
โมใกล้ๆกันครับ
นั่นล่ะ
มื้อนี้ปฐมเลย
ค่ายทหาร
เอา เอฟ ซี เพิ่นว่ามาหับเพิ่นไปเบิ่งแด่เพิ่นฟาดบักไก่แต่สิเฮาหับไปลูกเจ้ามาหับข่อยไปเบิ่งแด่ว่าซั่น มันมาคาน้ำมันจักบาท
เออ
เป็นรอยฝากก็คือหอดห้า
ตอนตอนตอนที่ว่าอันเพิ่นมาศาลแม่ฮันนี่นั่นน่ะไปเพิ่นมาอันบวงสรวง
บ่
บ้านบ่เห็นบ่เห็นแต่พ่อโจเนาะ
ก็สิฉีดอีกสี่เข็มครับ ฉีดเขาเลย
เฮาเฮาเมื่อเนาะบัดเนาะ
มื้อนี้
แม่เมื่อนี่จากเด้อลูกหลา
ขอบคุณครับแม่
จ้าเมื่อนี่จากเด้อบ้านเบิดทุกคนจ้า
มาทุเรียนสุกมาใหม่เด้อ
จ้าเออ เป็นหน่วยก่อนมันบ่ได้เป็นดอก
ว่า
เออนานี่
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าไปหาอยู่สวนทุเรียน
เออ
ไปแล้วไปโหลด
ต้องไปเยี่ยมสวน
มาบ้านรู้จักอยู่เนาะ
อืม
จักบอก
จัก
เออนั่นแหละ
จักเบิดนั่นล่ะนี่
นั่นล่ะ
ญาติญาติกันนี่
เราไปอันเยี่ยมโลดเจ้าบ่ทนนั่นเจ้าสิเข้าสวนไหนมีเบิด
เจ้าต้องเบิ่งเจ้าในในอันนี้เด้อ
ฮะ
เนี่ยเบิ่งเจ้าในเนี่ยแม่น
สิล่ะจังว่าย่ายเคียมแล้วไปหลีเห็นบ่
บอกสิไปย่ำยูทูบบ่เนี่ย
บ่ค่ะ ค่ะ
พวกนั้นเหรียญคากแล้วบาดนี้ตายพวกนี้ไปจัง
<laughs>
ยายดอกกับยายจันสิว่าได้บัดนี้
ไหนเนาะ เออ ไปจังไหนเนาะคือได้ไปถ่ายรูปก็อุ้งอิงเพิ่นสิว่าเด้
ดีตัวนี่อันพ่ออีหล่าออกมาพอดี
โชคดีก็ยังว่ายายนี่เราโชคดี
เออเนาะ เออ
บางคนมาอันบ่พ้อเดะค่ะ
บ่พอเขา
ค่ะ
เมื่อนั้นเพิ่นมาม่วน
มาหลายเที่ยวแล้วบ่พอจักคน
เพิ่นนี่เพิ่นก็มาอุ๊ยเขาไปถ่าย
เออเพิ่นไปแล้ว
เอ็ม วีแล้วนะ
ค่ะ
เพิ่นว่าญาติปานนี้ว่าบางทางก็เลยว่า
แม่น ยากหลายทาง
อืม
งานหลาย
ถือว่าโชคดีขนาด
จะแม่นเขา ดวงดีคักเนาะ
เจ้าของเฮ็ดเฮ็ดงาน
<laughs>
เด็กน้อยบ้านๆธรรมดาเฮาอุ้ย
เจ้าของ
โอ้
จะแม่นเขาโชคดี
วาสนาคัก
โตกับลูกละพี่น้องเฮาก็ได้โชคดีเนาะ
ค่ะ <laughs>
มีลูกป้าอันที่นี่
บ่โอ
ค่ะ
เออ้ แม่บักเอกกับแม่เขาเป็นเอื้อยน้องกัน
ดีใจนำดีใจนำ
จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้นั้นก็แม่เอื้อยเขา
จะให้แม่โชคดีคือโตในเด้อบัดเด้อ
จ้า <laughs> มีโอกาสก็แวะมาเด้อค่ะเด้อ
คันแม่โชคดีแม่ก็สิมาเยี่ยมคือเก่า
ค่ะ
จ้ะๆ
นี่บ่อันร้านเพิ่น
แม่นค่ะ แบบนี้เลย
เดี๋ยวให้มันงามจังซี่ก็สิมาถ่ายอีกเทื่อนึง
จ้า ๆ ๆ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นพี่น้องซุมป้านางนำนี่ค่ะ เป็นพี่น้อง พ่อเอกนำนี่ค่ะ อยู่กันทรลักษ์เนาะ มีสวนทุเรียนเดะนี่ เพิ่นแวะมา เพิ่นแวะมาหาอีหล่า จริงๆเพิ่นว่าบ่พ้ออีหล่าก็ช่างนะคะ บ่พ้อน้องอุ๋งอิ๋งก็ช่าง แต่ว่า พ้อแม่น้อยก็ยังดี ทีนี้พอดีอีหล่าออกมาแต่งตัวนะคะ แต่งตัว แต่งหน้านะคะ ตื่นอาบน้ำแต่งหน้าเตรียมจะไป ถ่าย เอ็ม วี ที่อุทุมพรนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งบอกแล้วว่ามีทุกแบบทุก เอ่อ ระดับนะคะ ได้มาเบิ่งได้มา เพิ่นได้มาถ่ายหลอกถ่ายรูป คู่ ได้มาเห็นเรือน บางท่านก็ได้มาเห็นเรือน ซื่อๆก็ดีใจนะคะ อ้าย ซึ่งเป็นภาพที่พวกป้านางได้เห็นประจำ เห็นบ่อยๆนะคะ ทุกคน มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นโชคดีเด้อค่ะ มาได้พอดีอีหล่าเปิดประตูออกมา พอดีป้านางนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่หม้องกำลังย่าง เอ่อ ส้มปลานะ ส้มหมูส้มปลานะคะ กำลังย่างอยู่ เพิ่นมาพอดี ตอนบุญ ยายเฒ่าเลาก็มาอยู่ค่ะ ยายเฒ่าคือยายของพ่อเอกกับยายป้านางนี่ล่ะผู้เดียวกันเนี่ยค่ะ เพิ่นก็มาอยู่ นี่เพิ่นมีโอกาสได้มางานเพิ่นก็เลย แวะมานะคะ ก็จะกลับบ้านที่กันทรลักษ์ พุ่นล่ะค่ะ อืม แต่กี้เพิ่นก็ปลูกข้าวโพดข้าวโพดประจำล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นปลูกมังคุด ทุเรียน ผลไม้ต่างๆนะคะ เนาะ เราก็จะเห็นกันบ่อยๆ เดี๋ยวจักหน่อยแม่น้อยก็สิไปหาหมอค่ะ เพราะว่าแม่น้อยปวดแข้ว <laughs> มันจากเมื่อวานไปถอนมาค่ะ มันยังปวด อาจสิบ่ได้สนุกสนานคือแต่กี้นะ ยังยังอยู่ในอาการปวดอยู่ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ ทีมหลังบ้าน ให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ บรรยากาศชิลๆ มาถ่ายหลังบ้านค่ะ ได้ให้เบิ่งเนาะ เย็นมากเลย อยู่ฝั่งอยู่ริมน้ำนี่เย็นนะคะ อันนี้อีหลากำลังแต่งหน้า พี่แองจี้มาแต่งให้อยู่นะ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวป้านางสิไปตอบคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร แล้วก็ ติดตาม อ่า ช่องป้านางนะคะค่ะ ฝากช่องป้าวันนำเด้อค่ะ อยู่หม้องใดก็คอมเมนต์มาให้ป้านางได้รู้หน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวสิตอบคอมเมนต์นะคะ มีเวลาก็จะตอบแต่อ่านอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะนะคะ พยายามตอบ บางคอมเมนต์อ่านแล้วก็ยิ้มนะคะ <laughs> จำได้หมดนะคะป้านางจำได้เบิดเอฟ ซี ที่เข้ามา เข้ามาเม่นนะคะ จำได้ไปแน่ๆนี่จำได้เม่นประจำนี่ก็จำได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ